สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ mission ที่ 2 หัวข้อชนิดของไฟฟ้านะครับ ขอแนะนำตัวกันนะครับ พี่ชื่อนายเสกสรรงามศิริกูล ชื่อเล่นชื่อพี่เบส ตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าแผนก แผนกแผนที่ระบบไฟฟ้า กองวิศวกรรมและวางแผน ฝ่ายวิศวกรรมและบริการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคใต้ จังหวัดยะลานะครับ รับหน้าที่มาบรรยายใน mission ที่ 2 เราไปดูกันเลย ชนิดของไฟฟ้า ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นแบ่งออกเป็น 2 ชนิดก็คือ 1. ไฟฟ้าสถิต static electricity และ 2. ไฟฟ้ากระแส current electricity ไปดูทีละหัวข้อนะครับ ไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้าสถิตคือไฟฟ้าที่เกิดจากการเสียดสี เมื่อเอาวัตถุบางอย่างมาถูกัน จะทำให้เกิดพลังงานขึ้น โดยพลังงานที่เกิดขึ้นเหล่านี้เรียกว่าประจุไฟฟ้าสถิต โดยแบ่งออกเป็นประจุบวกและประจุลบ คุณสมบัติหลักๆของประจุไฟฟ้าก็คือ ประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันจะผลักกัน และประจุไฟฟ้าต่างชนิดกันจะดูดกันนะครับ การเกิดไฟฟ้าสถิตเราสามารถสร้างไฟฟ้าสถิตได้เอง โดยการนำผิวสัมผัสของวัสดุ 2 ชิ้นมาขัดสีกัน พลังงานที่เกิดขึ้น เกิดจากการขัดสีกันทำให้ประจุไฟฟ้าบนผิววัสดุจะเกิดการแลกเปลี่ยนกัน โดยจะเกิดกับวัสดุที่มีนำไฟฟ้าที่เราเรียกกันว่าฉนวน เช่น ยาง พลาสติก แก้ว เป็นต้นนะครับ ต่อมาไฟฟ้ากระแส ไฟฟ้ากระแสแบ่งได้ย่อยอีก 2 ชนิดก็คือ ไฟฟ้ากระแสตรง direct current หรือเรียกสั้นๆว่า DC และไฟฟ้ากระแสสลับ alternating current เรียกสั้นๆว่า AC นะครับ ไฟฟ้ากระแสตรงก็คือ ไฟฟ้าที่มีทิศทางของกระแสไฟฟ้าไหลเพียงทิศทางเดียว จากขั้วบวกของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วกลับเข้าไปยังขั้วลบของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าอีกครั้ง เช่น กระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ถ่านไฟฉาย เซลล์สุริยะเป็นต้น ถ่านไฟฉายและแบตเตอรี่ถือเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่เกิดจากพลังงานทางเคมี แหล่งกำเนิดไฟฟ้าจากพลังงานทางเคมีเป็นไฟฟ้าชนิดกระแสตรง สามารถแบ่งแยกย่อยได้เป็น 2 ประเภทก็คือ เซลล์ปฐมภูมิ primary cell และเซลล์ทุติยภูมิ secondary cell นะครับ เซลล์ปฐมภูมิก็คือถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่ชนิดใช้แล้วทิ้ง ไม่สามารถอัดประจุไฟซ้ำได้ เช่นถ่านไฟฉายธรรมดา ถ่านอัลคาไลน์ส่วนเซลล์ทุติยภูมิก็คือถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่ที่สามารถนำมาอัดประจุไฟซ้ำได้ เช่น แบตเตอรี่รถยนต์ แบตเตอรี่มือถือ ถ่านไฟฉายแบบประจุไฟใหม่ได้ หรือที่เรียกกันว่า rechargeable battery นะครับ ต่อมาไฟฟ้ากระแสสลับ ไฟฟ้ากระแสสลับก็คือ ไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลไปในทางกลับกัน กล่าวคือกระแสไม่มีขั้ว มีทิศทางการไหลที่กลับไปกลับมาตลอดเวลา ซึ่งอัตราการเปลี่ยนทิศทางเรียกว่าความถี่ของไฟกระแสสลับ มีหน่วยวัดเป็นเฮิรตซ์ โดยความถี่จะมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราใช้ความถี่อยู่ที่ 50 เฮิรตซ์ ต่อมาเป็นตัวอย่างสัญลักษณ์ของวงจรไฟฟ้า ที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ อย่างเช่นหม้อแปลงไฟฟ้าหลอดไฟฟ้านะครับ น้องๆสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ สุดท้ายจะเป็นตัวอย่างการทดลองไฟฟ้าสถิตที่น้องๆสามารถทดลองกันเองได้ที่บ้านนะครับ เราไปดูกันเลย
This way. Oh, I want it. No, stop it. Go this way.
เป็นยังไงบ้างครับ ในส่วนของ mission ที่ 2 เกี่ยวกับชนิดของไฟฟ้า หวังว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับ พี่ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย